เพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทำแกงจืดสาหร่ายทะเลจีนใต้กับไก่เด้งกันนะคะ น้ำซุปก็มาจากการลวกไก่สับที่เราใช้ทำลาบเมื่อวานนี้ค่ะ โดยเราจะตักฟองสีขาวๆนี้ออกให้หมดแล้วเราก็จะได้น้ำซุปใสๆนะคะ ระหว่างรอน้ำเดือดเราก็จะมาทำส่วนผสมของไก่เด้งกันเลยนะคะ ส่วนผสมของไก่สับจะมีกระเทียมพริกไทยรากผักชีและซีอิ๊วขาว ไก่สับสามร้อยกรัมตามด้วยน้ำเย็นครึ่งถ้วยตวง คนส่วนผสมให้เข้ากันจนเนื้อไก่เหนียวเป็นก้อน พอน้ำเดือดก็ใช้ช้อนตักไก่ลงไปเลยค่ะ เมื่อไก่สุกไก่ก็จะลอยขึ้นมานะคะ เติมซีอิ๊วขาวลงไปอีกสองช้อนโต๊ะค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่สาหร่ายทะเลลงไป ตามด้วยต้นหอมและผักชี แล้วเราก็จะได้แกงจืดสาหร่ายทะเลไก่เด้งที่น่ารับประทาน Enjoy ค่ะ